พิเศษผู้สาวเด้อ ตามหาไอ้ทั่วงานก็บอกเห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังมองเห็นอยู่นาน สอบถามคนอื่นเขาบอกไม่เห็นพี่ น้องเจ็บใจร้าวแต่
เจ้าบ่าวกับบ่าวขากางเกงลงเนาะ
ใจพอเห็นอายมาบันที่สิ่งบอกกันยางตามมาเลี้ยวไปทั้งทิ้งทางกันยังแนวหาบอกพอเจ็บใจแท้ๆจนมายังเจ็บนางก็แย่รอบอกยังมาพอ ไอ้มาต่อ ไอ้น้อยอยู่ค่ะ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์เลยมาเจออยู่ข้างเด้ง
งานแต่งค่ะ <laughs> ต้นกล้วยต้นอ้อย ยายเฮียน <laughs> เมียเฮียนมาเกือบบ่ทัน <laughs> จอดรถไว้พุ่น มาก่อนบ่เอิ้นน้องเนาะ
เจ้าบ่าวนั่นล่ะว่าลูก
<laughs> โอ้ป้าก็สวยแท้มื้อนี้
โอ้
สวยสวย
ยสวยเป็นพิเศษเลย
สวยเป็นพิเศษเลยค่ะ
ไอแมนนะเถิน
<laughs> มึงส่องมึงเจ้าบ่าวจักหน่อย เจ้าสาวทันได้เข้ามาเด้อเนาะ โอ้พ่อใหญ่ บรรยากาศงานอบอุ่นมาก โอ้ซุ้มประตูสวยเนาะ
เอานะครับเพื่อการให้เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวกับผู้น้อยๆซะ <laughs>
มาถึงบ้านเจ้าสาวแล้ว ต่อไปนี้นะครับก็จะมีพ
เจ้าสาวบ่ทันได้มาเจ้าสาวทันได้ออก
ิธีอันสำคัญ ถึงงานในหลักในมือนี้ก็คือ งานมงคลสมรสบายศรีสู่ขวัญ เชิญญาติพี่น้องทั้งนี้ทั้งในนะครับ
ประตูสวย
มานางเป็นสักขีพยาน ร่วมกันนะครับเชิญด้านในเลยนะครับ ตอนนี้ได้เวลา 9:09 ได้เลิกงานยามดีแล้วก็จะนำ พอพานได้นำผ้า บายศรีสู่ขวัญในลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่าน พอเข้าผู้ผา
ดีใจนำหลานสาวพี่น้อง <laughs>
อีกคนหนึ่งนะครับยังไม่ได้มอบ
เรียบง่ายเนาะค่ะ จัดงานเรียบง่าย
สินสอดนะครับสินสอด มื่อนี้มีเต่าคนแก่ คนมา เกิดขึ้นมา ทางเจ้าบ่าวก็จี ได้วางสินสอดนะครับสนอนเพื่อให้ เฒ่าแก่พ่อแม่ได้รับรู้รับทราบ เกี่ยวกับสินสอดทองมั่นนะครับ